สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Kasma Bh ง
และดิฉัน นางสาวอินตัน บราเฮง
เรามาจากวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสค่ะ วันนี้เราสองคนมีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ โดยเฉพาะสำหรับใครที่ชอบใช้คอมพิวเตอร์สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านเน็ต ห้องสมุด หรือในห้างสรรพสินค้า ต้องฟังให้ดีเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะหากไม่ระวังก็อาจจะทำให้ข้อมูลส่วนตัวของเราถูกขโมย หรือถูกแฮ็กได้เลยล่ะค่ะ วันนี้เราขอนำเสนอ 5 ข้อควรระวังเมื่อใช้คอมพิวเตอร์สาธารณะ
ข้อแรก หลังจากเสร็จแล้ว อย่าลืมลบข้อมูลส่วนตัว เช่น ประวัติการเข้าเว็บ หรือไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้
ข้อ 2 เวลาใช้บัญชีส่วนตัวบนคอมพิวเตอร์สาธารณะ ต้องระวังเป็นพิเศษ อย่าลืมออกจากระบบหรือล็อกเอาท์ทุกครั้ง
ข้อ 3 ลบประวัติการเข้าเว็บไซต์และการค้นหาทุกครั้ง โดยกดปุ่ม Ctrl Shift Del เพื่อเปิดหน้าลบประวัติ
ข้อ 4 ตั้งรหัสผ่านที่ปลอดภัย และอย่าลืมเลือกให้เครื่องจำรหัสผ่านโดยอัตโนมัติ
และข้อสุดท้าย เปลี่ยนรหัสผ่านเป็นประจำ เพื่อป้องกันการถูกขโมยข้อมูลจากการใช้งานเครื่องสาธารณะค่ะ
ทำตาม 5 ข้อนี้ รับรองว่าการใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะจะปลอดภัยขึ้นมาก
เพื่อความมั่นใจข้อมูลของเราคือความลับ อย่าให้ใครเอาไปใช้ในทางที่ผิด
ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ